เขียนตามคำบอก ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพจ ห้องเรียนภาษาไทยครูมายเดียร์ เด็กๆอ่านก่อนทำนะจ๊ะ คำชี้แจงก็คือในช่วงเรียนออนไลน์เนี่ยเราจะใช้สมุดเล่มเดียวกันกับการทำแบบฝึกหัดได้เลย คือใช้ด้านหลังในการเขียนตามคำบอกและคัดไทย โดยที่ไม่ต้องกลับด้านสมุดนะคะ ให้ปกสมุดอยู่ทางขวามือ เริ่มต้นก็ให้เขียนครั้งที่ด้วยปากกาสีน้ำเงินไว้ด้านหน้าเส้นแดง ขีดเส้นใต้2เส้นด้วยปากกาสีแดง หลังจากนั้นเขียนวันเดือนปี แล้วก็ เขียนด้วยเลขไทยนะ อันไหนที่เป็นตัวเลขให้ใช้เลขไทย ครั้งที่วันที่เขียนบรรทัดเดียวกัน เขียนเสร็จแล้วขีดเส้นใต้1เส้นด้วยปากกาสีแดงการขั้นปิด อย่าลืมนะ ครั้งที่2เส้น แล้วก็เป็นขีดเส้นใต้1เส้น จากนั้นเขียนตรงกลางหน้ากระดาษขึ้นบรรทัดใหม่นะ เขียนตรงกลางหน้ากระดาษว่า เขียนตามคำบอก ตัวบรรจง ครึ่งบรรทัด แล้วก็ขีดเส้นใต้2เส้นด้วยปากกาสีแดง ขึ้นบรรทัดใหม่ จากนั้นให้ เตรียมตัวเขียนโดย1บรรทัดเขียน3คำ เว้นระยะช่องไฟดีๆ ไม่เอามาติดกันหมดเลย3คำนะ ขยับออกมาดีๆ แล้วก็ทั้งแถวลงมา ให้จุดเริ่มต้นแบบเดียวกัน เอาให้สวยงาม ลายมือสวยๆ อย่าลบเลอะเทอะ ทำงานกับคุณครู รู้นะ ทำงานให้เรียบร้อยนะคะ ทุกครั้งที่มีตัวเลขคือใช้เลขไทยเท่านั้น ถ้าทำตามนี้ได้พร้อมแล้วเตรียมตัวไปเขียนกันเลยค่ะ เขียนตามคำบอกชุดที่ 1 ให้เวลาอ่านและจดจำ1นาที เกวียน เกษตรกรรม เกี้ยวพาราสี เขม้น เข้าสุนัต เค้ก เคร่งเครียด เคร่งขรึม เคราะห์ดี เคราะห์หามยามร้าย เครื่องเซ่น เครื่องถม เครื่องสังเวย เคหา เคอร์เซอร์ แกลดิโอลัส แครอท โกฐ โฆษณา ไกรสร เขียนตามคำบอก ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ชุดที่ 1 คำที่ 1 เกวียน เกวียน คำที่ 2 เขม้น เขม้น คำที่ 3 เกษตรกรรม เกษตรกรรม คำที่ 4 เข้าสุนัต เข้าสุนัต คำที่ 5 เคหา เคหา คำที่ 6 เกี้ยวพาราสี เกี้ยวพาราสี คำที่ 7 เค้ก เค้ก คำที่ 8 เครื่องถม เครื่องถม คำที่ 9 เคราะห์ดี เคราะห์ดี คำที่ 10 โฆษณา โฆษณา คำที่ 11 เคอร์เซอร์ เคอร์เซอร์ คำที่ 12 เครื่องเส้น เครื่องเส้น คำที่ 13 เคร่งขรึม เคร่งขรึม คำที่ 14 เคร่งเครียด เคร่งเครียด คำที่ 15 ไกรสร ไกรสร คำที่ 16 โกฐ โกฐ คำที่ 17 แกลดิโอลัส แกลดิโอลัส คำที่ 18 แครอท แครอท คำที่ 19 เครื่องสังเวย เครื่องสังเวย คำที่ 20 เคราะห์หามยามร้าย เคราะห์หามยามร้าย
เมื่อเราเขียนตามคำบอกเสร็จแล้ว ถึงขั้นตอนการตรวจแล้วก็การแก้คำผิดนะคะ เวลาตรวจเดี๋ยวครูจะมีเฉลยขึ้นมาให้ดูนะคะ แล้วก็นักเรียนก็ตรวจตามเฉลยเลย ถ้าคำไหนถูกต้องให้ใช้ปากกาสีแดง ตรวจด้วยเครื่องหมายถูกนะคะ ด้านหลังไม่เอาเล็กไปหรือใหญ่ไปนะ เอาให้พอดี แต่ถ้าคำไหนผิดให้เขียนแก้คำนั้น โดยเขียนคำที่ถูกต้องไว้ข้างบนคำที่เราผิด
จากนั้นพอตรวจครบทุกคำแล้ว ให้เขียนรวมคะแนนไว้ที่มุมบนซ้ายมือหน้าเส้นแดง มุมบนซ้ายมือนะ เขียนด้วยปากกาสีแดงเต็ม 20 ข้างบนเขียนได้เท่าไหร่ แล้วก็ข้างล่างเขียน 20 ใช้เลขไทยเท่านั้นนะคะ ต่อมาในการแก้คำผิดให้นักเรียนข้างล่างนะ พอเราเขียนครบ 20 คำเสร็จแล้วเราขีดเส้นใต้ไป 1 เส้นด้วยปากกาสีแดง จากนั้นเขียนคำว่าแก้คำผิดนะ แก้คำผิดไว้ตรงกลางหน้ากระดาษตัวบรรจงครึ่งบรรทัด แล้วก็ขีดเส้นใต้ 2 เส้นด้วยปากกาสีแดง หลังจากนั้นขึ้นบรรทัดใหม่ ถ้าผิด 1 คำ เขียนแก้ 3 ครั้ง ด้วยปากกาสีแดง ขอตัวบรรจงเต็มบรรทัด 1 คำ แก้ 3 ครั้ง ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะ แล้วก็ถ้าเขียนแก้คำผิดครบทุกคำที่เราผิดแล้วก็ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดงให้เรียบร้อย เวลาเราเขียนแก้คำผิดอ่ะ1บรรทัดก็1บรรทัดเขียน 3 คำนะคะ ดูช่องไฟให้ดี ถ้าสมมุติว่าเขียน1บรรทัดเขียนไม่พอคำมันยาว เขียนได้แค่2คำให้ขึ้นบรรทัดใหม่ หลังจากนั้นจะเริ่มคำต่อไปก็ให้ขึ้นบรรทัดใหม่ ไม่เอาคำต่อไปมาต่อในบรรทัดเดียวกันเลยนะ เข้าใจไหมคะ เราจะไม่แบบเอาคำมาผสมกันในบรรทัดเดียวกันไม่เอานะ ขึ้นบรรทัดใหม่เสมอ ทำงานให้เรียบร้อยนะคะสำหรับเฉลยของชุดที่ 1 ก็ดูตามนี้ทีละคำได้เลยค่ะ อย่าลืมแก้คำที่ถูกต้องเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้จำได้นะ